อ้าวมา คุณพี่เป็นอะไรมาจ๊ะ
อ่าใส่สาย
อ๋อใส่สาย ยืนไหมยืนไหมฮะ ยืนไหมอ้าวคุณแม่ยืนนะอ้าวแม่อธิษฐานเลย
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะครับร่ำรวยทุกคน เออ เออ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  อ้าว หันหลังนะแม่นะ หันหลังเลยหันหลัง
แม่จะปวดเข่าแล้วก็หลัง
ไปทำสักคนละสองร้อยนะวัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
อุทิศเจ้ากรรมนายเวรไปนะขอให้นะแม่นะ
จ้า
เอ้าแม่ลองเดินดู เอาเอาสร้อยไปให้ลูกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สร้อยให้คุณลูกบ้างแม่ถอดสร้อยเออแม่เดินก่อนโล่งไหม แม่เดินเลย เออแม่เดินดู เดินดูฮะแม่ คล่องกว่าเดิมไหม ฮะ ดีอ่ะแม่หันหลังหน่อย ศูนย์ถึงร้อยแม่ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่ต้องมานั่งแล้ว
เออเอาใช้ได้แล้วนะ มา เอา
ไม่ได้ไม่ได้
เคาะต่อนะแม่มานั่งก่อนนะแม่นะแม่นั่งให้สบาย เป็นอะไรพี่เป็นอะไรเป็นตรงไหน
จะปวดตรงตั้งแต่หัวไหล่ข้อมือ แล้วก็ข้อเท้า หัวเข่าค่ะ
เอาดีแล้วนะเอาสร้อยมาให้ผมนะ
ค่ะ
เจ็บไปทั้งตัวแล้วเป่าให้หมดแล้ว มาลองเดินดูซิพี่ดีไหม
โอ้
เออดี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  ลุกขึ้นไหมเออ
ค่อยๆลุกขึ้น
นี่หลวงพ่อกวยท่านบอกว่าอะไรรู้ไหมวัดโกสิตาราม ท่านบอกว่าหกล้ม แล้วต้องหกลุก หกล้มแล้วต้องหกลุก ท่านพูดไว้ไปไปเปิดดู เพราะฉะนั้นถ้าล้มปุ๊บเราต้องลุกเดินไปข้างหน้าเลย ได้ไหมฮะเออแล้วชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จ อืมขึ้นเลยดีนี่เห็นไหม หกลุกแล้วเห็นไหม เอออ่าเป็นไงดีไหม โล่งไหม
ดีขึ้นเลยค่ะ
ศูนย์ถึงร้อยร่างกายเราดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบ
แปดสิบแต่ถ้าเราไม่ลุก เราก็โอยอยู่อย่างนั้นนะแต่ถ้าลุกแล้วร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบ
อ้าว อย่าลืมไปทำบุญอ้าวขอพรนะ อืม